ถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นคลิปนี้นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันค่ะ ชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ เรื่องความสัมพันธ์ของคุณวันนี้ค่ะทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้คุณระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ร้อนของคุณนะคะ เพราะว่าในเรื่องของอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยการเอาชนะกันการทัดทานกันด้วยอารมณ์ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเนี่ยมีปัญหาได้นะคะ ฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้ทำอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ค่ะ เพราะอารมณ์นั้นจะแปรเปลี่ยนให้เรานั้นจะต้องทุกข์ใจ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้มีความกดดันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องทำให้ถูกใจ โดนกดดันที่จะต้องทำอะไรก็ต้องถูกใจไปซะทุกอย่าง รวมไปถึงถ้าหากว่าคนที่ยังไม่มีคู่ ช่วงนี้เนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เราอาจจะต้องทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าหากว่าเราชอบใครคนหนึ่งอยู่ อยากให้ลุยค่ะถ้าหากว่าเราชอบแต่เราไม่ลงมือทำอะไรให้เขารู้ว่าเราชอบอาจจะนกได้นะ ฉะนั้นนะถ้าหากว่าใครที่ไม่มีคู่ก็ลุยได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่มีคู่แล้วอยากให้มันระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ ระมัดระวังในส่วนนี้ให้มากๆ แล้วเราจะทำอย่างไรให้เรานั้นเนี่ย ใจเย็นได้ ทำอย่างไรให้เรานั้นไม่ร้อนได้ ถ้าหากว่าเราดูไพ่ใบนี้ค่ะ เราอาจจะต้องมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของเรา และพื้นที่ที่เป็นของคนที่เรารัก ถ้าหากว่าทะเลาะกัน ถ้าหากว่าวันนี้เรารู้สึกว่ามันอึมครึมต่อกัน มันร้อนในหัวใจ เราต้องมีสเปซค่ะ มีพื้นที่ที่ให้แต่ละคนนั้นได้สงบสติอารมณ์ของตัวเอง เราอาจจะอยู่ในส่วนของเราสักพักหนึ่ง ปล่อยให้คนที่เรารักอยู่ในส่วนของเขาสักพักหนึ่ง แล้วเมื่อเวลาที่เราใจเย็นลงแล้ว เราค่อยๆหันหน้ามาคุยกัน หากิจกรรมดีๆร่วมกันค่ะ ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆทำอะไรร่วมกัน และสิ่งต่างๆนั้นก็จะเคลียร์ขึ้น สบายใจขึ้น ถ้าหากว่าคุณกำลังโสด ถ้าหากว่าคุณกำลังที่มีคนที่เราชอบ เดินหน้าแล้วดูว่าเขาชอบอะไร เขาถูกใจอะไร เราก็ทำในสิ่งนั้นค่ะ ดูว่าเขาเป็นคนอย่างไร พยายามให้เราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของเขาได้นะคะ เขาชอบอะไร เอาตัวเราเนี่ยไปทำในสิ่งที่เป็นสภาวะแวดล้อมเดียวกันกับเขา ให้เรารู้สึกว่าเราเป็นพวกของเขา และเรามีกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเขา คุณก็จะสามารถพิชิตใจรวมไปถึงจะได้ความรักจากคนนั้นค่ะ ถ้าหากว่าคุณกำลังเห็นไพ่ใบนี้อยู่ ไม่ว่าคุณจะโสดอยู่ หรือจะมีความสัมพันธ์ไหนก็แล้วแต่ นัดมีกำลังใจดีๆ ให้สำหรับความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับคลิปนี้ ลองคอมเมนต์ให้นัทฟังหน่อยนะคะ